นะคะ ตอนต่อไปนะคะ ชาลีก็สงสัยเออเธอจะบอกอะไรกับเราล่ะเราอยากรู้แล้วนะ จะเด็กผมแกะในหน้าจอคอมก็บอกเออเธอจะอยากรู้อะไรล่ะในเมื่อเธอไม่มีเวลานะเธอไม่มีเวลาเธอจะมาอยากรู้ทำไม ทีนี้ เด็กชายผมแกะก็บอกว่าคนที่เล่น คอมพิวเตอร์หรือเปิดคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยนะไม่ใช่มีแต่โทษนะเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ชอบบ่นพวกเธอนั่นแหละว่าเล่นแต่เกมนะแต่จริงๆแล้วคนที่เล่นเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ทำให้เป็นคนฉลาดและทันคนนะเธออยากจะรู้เรื่องอะไรอีกล่ะ เราจะ เล่าให้ฟังนะคะเมื่อชาลีต้องการที่จะฟังเด็กชายผมแกะ ก็หายตัวไปปุ๊บหายไปนะคะแล้วก็ เกิด นะคะเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องเล่านะคะที่มาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เล่าไปแบบช้าๆนะคะเกี่ยวกับพระราชาองค์หนึ่งก็คือท้าวยศวิมลนั่นเองนะคะ ที่มีมเหสีสอง องค์คือนางจันเทวีกับนางจันทาเมื่อนางจันเทวีคลอดลูกออกมาเป็นหอยสังท้าวยศวิมลก็ขับไล่ออกจากเมืองนั้นนะคะที่จริงแล้วนะคะท้าวยศวิมลก็ ทำไม่ถูกต้องเพราะว่า ทรงหลงเชื่อคำพูดหรือคำเพชรทูล ของ โหรที่นาง จันทาจ้างมานะคะ ทีนี้ เมื่อถูกไล่แล้วนางจันเทวีก็หอบเอาพระโอรสคือพระสังระเหตุระเหินออกไป อยู่นอกเมือง ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรก็ไปเจอกับตายายนะคะไปเจอกับตายายตายายก็ให้อยู่ด้วยนะคะ ตายายก็ให้อยู่ด้วยเพราะว่านางเนี่ยถูกกลั่นแกล้งมาจาก นางจันทานางก็อาศัยอยู่กับ ตายายนะคะ นางจันทานี่ก็อิจฉาริษยานะคะก็เลย นางก็ต้องออกมาอยู่แบบนี้เมื่อนางมาอยู่ที่ ในป่ากับตายายนางก็ออกไปทำงานเก็บผักหักฟืนมาเลี้ยงครอบครัวช่วยตายายทำโน่นนี่นั่นสารพัดทุกอย่าง ทีนี้ขณะที่นางเนี่ยออกไปเก็บผักหักฟืนนะคะ เจ้าโอรสที่อยู่ในหอยสังก็สงสารพระมารดาก็คือสงสารแม่ ก็เลยแอบออกมาจากหอยสังนะคะ แล้วก็ช่วยทำงานแม่ทุกอย่างนะคะ เมื่อแม่กลับมาก็สงสัยเอ๊ะใครทำเนาะทำไมเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ก็สงสัยแต่ยังไม่เจอตัวว่าใครเป็นคนทำนะคะ วันหนึ่งนะคะ นางจันเทวีก็กลับมาจากเก็บผักหักฟืนนะคะ ก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนั่งเล่นอยู่ แต่เมื่อนางมองไปอีกทีนะคะ เด็กผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้ว นางก็คิดว่าโอ้เป็นผีเรือนแน่ๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร หลังจากนั้นนะคะ เมื่อนางออกไปทำงานแล้วกลับมาก็จะพบว่ามีเด็กผู้ชายคนนั้นนะคะทำงานทำการแล้วก็ออกมานั่งเล่นอีกนะคะ วันนี้นางไม่ยอมแล้วนะคะ เมื่อนางเห็นอย่างนั้น นางก็เลยเข้าไปในบ้าน แล้วก็ใช้ไม้ทุบหอยสังจนแตก ก็เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นพระโอรสนั่นเองนะคะ เด็กคนนั้นขณะที่ถูกทุบหอยสังแตกอายุห้าปีนะคะ แล้วทำไมนางถึงได้ทุบล่ะ ด้วยแรงบันดาลใจเหตุดลใจจากรุกขเทวดาหรือเทวดา เพื่อให้โอรสน้อยได้เติบโตในโลกของมนุษย์ไม่ได้อยู่ในหอยสัง เพราะว่าพระโอรสองค์นั้นมีบุญญาธิการต่อไปนี้ก็จะได้เป็นพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าเมืองนะคะ เรื่องนี้ก็จบเพราะนั้นนะคะ นักเรียนฟังแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดโดยการอ่านซ้ำแล้วเขียนให้เรียบร้อยทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ตั้งใจทำนะคะ